เป็นบุญของดิฉันนะคะที่ได้มีโอกาสได้มาร่วมกับขบวนของคณะของท่านนะคะ วันนี้เป็นวันอีกวันหนึ่ง หลังจากที่เราได้มีพิธีมาแล้ว1วันนะคะเป็นวันที่เราได้สังวัธยายพระไตรปิฎกซึ่ง ในความรู้สึกของดิฉันเอง รู้สึกภาคภูมิใจในความเกียรติภูมิของคนไทยนะคะที่เราได้ทำสำเร็จถึงขนาดนี้ในคำกล่าวของท่าน professor นะคะทำให้เราได้ทราบว่าท่านรอคอยมานานมากกว่าพระไตรปิฎกชุดนี้จะสำเร็จแล้วก็สำเร็จด้วยฝีมือคนไทยซึ่งอันนี้เป็นความภาคภูมิใจมากที่สุดประทับใจแล้วก็เป็นพระคุณอย่างล้นเหลือที่ เจ้าฟ้า chulabhorn ได้ ทรงพระกรุณาเสด็จมาเป็นประธานและพวกเราได้มีโอกาสร่วมอยู่ใน กิจกรรมพิธีกรรมประวัติศาสตร์ในครั้งนี้ค่ะ ดิฉันเองเป็นข้าราชการนะคะ ยังรู้สึกเลยว่าเราเป็นข้าราชการหน้าที่ของเราจริงๆเราควรเป็นคนที่จะช่วยเต็มที่แต่ทุกอย่างที่สำเร็จได้ในครั้งนี้ สำเร็จได้ด้วยความร่วมมือของภาคเอกชนของกลุ่มคณะบุคคลชาวไทยที่มีศรัทธาอย่างแรงกล้าดิฉันในฐานะตัวแทนข้าราชการคิดว่า ถ้าข้าราชการทุกๆคนได้มีโอกาสมาเห็นเหมือนที่ดิฉันได้เห็นเราคงอยากจะกลับไปทำทดแทนกับแรงกายแรงใจที่ฝ่ายเอกชนได้ช่วยกันทุ่มเทจนเกิดงานนี้ขึ้นค่ะดิฉันเชื่อมั่นว่า ข้าราชการเองต้องมีความรู้สึกภาคภูมิใจเช่นเดียวกันดิฉันจะเป็นตัวกลางนะคะที่จะนำความรู้สึกนี้ไปถ่ายทอดให้ข้าราชการกรุงเทพมหานครรวมทั้งจะพยายามที่จะถ่ายทอดให้ประชาชนชาวกรุงเทพและประชาชนชาวไทยในเครือข่ายที่กรุงเทพมหานครรับผิดชอบได้เข้าใจในเรื่องของการสังวัธยายพระไตรปิฎกได้มากยิ่งขึ้นค่ะ
ขอบพระคุณอย่างสูง